รู้เท่านี้ชนะใจคนทั้งทีมค่ะนะคะ หรือว่า Psychological Leadership นะคะ วันนี้นะคะมีหนังสือเล่มใหม่และเราก็อยู่กับผู้เขียนหนึ่งในผู้เขียนนะคะ อาจารย์แบทนะคะ อยากถามนะคะ
ครับ
แบทนะคะว่าที่มาของหนังสือเล่มนี้เป็นมาอย่างไรคะ
โอเค ได้เลยครับผมก็เอ่อ Psychological Leadership นะครับหรือผู้นำเชิงจิตวิทยา รู้เท่านี้ชนะใจคนทั้งทีม
อืม
ต้องบอกว่ามันเป็นแนวคิดของความเป็นผู้นำเนาะแล้วก็เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเอ่อผู้นำจะพูดถึงเรื่องของความเป็นจิตวิทยา
อือฮึ ค่ะ อืม
กันอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเวลาที่เข้าไปทำงานในแต่ละองค์กรต่างๆเนี่ยนะครับ มันมีสองเรื่องครับที่เรามักจะได้ยินผู้นำบ่นเนาะเรื่องแรกก็คือการบริหารงาน งานไม่ work เลยระบบงานมีปัญหาโน่นนี่นั่นนะครับ เป็นเรื่องของลักษณะของการทำงานร่วมกันนะครับแต่อันที่สองครับเป็นเรื่องของคนถามกลับไปที่พี่ยุ่งครับผมในขณะในฐานะที่พี่ยุ่งเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนเนาะที่ทำงานกับเอ่อผู้บริหารหลากหลายรูปแบบครับ
อืม อือฮึ
คิดว่าระหว่างงานกับคนอันไหนคือสิ่งที่ปวดหัวมากกว่ากันครับ
พูดได้ใช่ไหม <laughs>
พูดได้พูดได้สิ <chuckles>
อ่าโอเค การทำงานค่ะ กับคนเชื่อมโยงกันนะคะแต่ว่าคิดว่าสิ่งที่ควบคุมได้ง่ายกว่า
อา
น่าจะเป็นเรื่องของงาน แต่ว่าสิ่งที่แบบเหมือนยากแท้หยั่งถึงน่าจะเป็นเรื่องของคนเข้าใจถูกไหมคะ
อืม แน่นอน แน่นอนครับทุกคนบ่นแบบนี้ทุกคนบอกแบบนี้ตลอดเวลาครับเพราะฉะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเรื่องของงานมันเราสามารถเซตทุกอย่างได้ถูกต้องไหมไม่ว่าจะเป็นระบบการทำงานหรือวิธีการต่างๆครับแต่ว่าในมุมของคนน่ะ
เออ อืม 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 อืม
หนึ่งคนหนึ่งแบบหนึ่งคนหนึ่งแบบไม่พอด้วยนะครับหนึ่งคนบางทีหลากหลายรูปแบบเลยด้วยซ้ำแล้วคิดดูครับว่าหัวหน้างานแต่ละคนน่ะมีลูกน้องกี่คนเพราะฉะนั้นโอ้ต้องมีวิธีการในการที่จะรับมือเยอะมากเพราะฉะนั้นในมุมของจิตวิทยาก็เลยได้ถูกนำมาพูดถึงครับในมุมของการบริหารและจัดการคนมากขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อให้หัวหน้างานเนี่ยนะครับได้ทำความเข้าใจคนให้ได้มากที่สุด
อะฮะ อืม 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 อืม
และเอาผลจากการทำความเข้าใจตรงนี้แหละนะครับมาออกแบบวิธีการในการบริหารแล้วก็การจัดการคนทำงานของเรานั่นเอง
อืมเรียกได้ว่าอันนี้แบบขออนุญาตขายนิดหนึ่ง
ครับ
ด้วยความเชี่ยวชาญนะคะ
ได้เลย
ทางด้านการเป็นแบบ
ครับ
เอ่อ จิตวิทยาด้วยของ
ครับผม
อาจารย์แบทนะคะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเราไม่ได้ออกแบบแค่วิธีการนะ
อืม
แต่ว่าการเข้าใจเข้าถึงวิธีคิด
ครับ ครับ
ของคนด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่เลยครับผม
อ่าซึ่งก็จะมาเป็นเครื่องมือในการที่จะพัฒนาทีมแล้วก็บริหารทีมให้กับผู้นำด้วยนะคะอยากให้แบบแอบเล่าคอนเซปต์เล็กน้อยได้ไหมคะว่าวิธีการเหล่านั้นน่าจะเป็นอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ โอเค โอเค ในมุมของคอนเซปต์นะครับในการ
อือฮึ
ดีไซน์หนังสือเล่มนี้ออกมาอะไรเงี้ย นอกจากอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่ว่ามีโอกาสได้ทำงานกับองค์กรต่างๆเนาะนะครับ ก็จะย้อนกลับไปครับในมุมของเอ่อความเป็นนักจิตวิทยาองค์กรซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้ไม่ค่อยคุ้นชินคำนี้เท่าไหร่เนาะ
อืม
เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการเป็นนักจิตวิทยาปั๊บเนี่ยนะครับ
อืม
เราจะนึกถึง เอ่อ นักจิตวิทยาการให้คำปรึกษา
อืม เป็นคุณหมอ
นักจิตวิทยาคลินิกเป็นจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา ค่ะ
ที่ทำงาน เอ่อ ในโรงพยาบาลหรือทำงานกับผู้ ผู้ป่วยต่างๆเนาะ
อืม
แต่พอเป็นนักจิตวิทยาองค์กรปั๊บเนี่ยนะครับ เราไปทำงานในลักษณะของการนอกจากการทำความเข้าใจคนแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
นักจิตวิทยาองค์กรมีความเชื่อว่าคนทุกคนเนี่ยมีศักยภาพและสามารถพัฒนาได้
อืม ค่ะ
อ่ะ แต่วิธีการหรือเครื่องมือต่างๆเหล่านี้แหละที่จะมองให้แต่ละคนเนี่ยว่าเขามีศักยภาพอย่างไรบ้าง และจะสามารถพัฒนาพวกเขาอย่างไรบ้างนั่นคือเครื่องมือหลักและสำคัญครับที่จะเอามาใช้ในการทำงานกับหนังสือเล่มนี้นะครับ
อืม อืม อา
ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ เอ่อ เรื่องของการทำความเข้าใจคนเนาะ มันก็จะมีเรื่องของ personality type หลากหลายรูปแบบมากเลยใช่ไหมครับ
อืม
หนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ได้ระบุชัดครับว่าเราจะต้องทำความเข้าใจคนด้วยเครื่องมือหรือโมเดล personality type แบบไหน
อืม
เพราะอย่างที่พี่ยุ่งรู้จักครับ ตอนนี้พี่ยุ่งรู้จักเครื่องมือ
อืม
personality type แบบไหนบ้างนะ
อ๋อ ถ้าแบบคนรู้จักกันเยอะ ๆ ก็ ดี ไอ เอส ซี
อา
เอ็มบี ที ไอ ประมาณนี้ไหมคะ?
อาใช่ครับ
อา
นี่ สอง อย่างเองเนาะนะครับ
อืม
แต่ว่า โอ้ มันก็มีเยอะแยะมากมายกว่านั้น เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้เครื่องมือไหนเป็นสำคัญ แต่ชี้ให้เห็นความสำคัญของการที่เราจะ เราควรที่จะต้องทำความรู้จักเขาตามบุคลิกภาพของเขาในรูปแบบต่างๆ
อืม
และเอาประโยชน์จากการทำความรู้จักเขาตรงนั้นแหละ มาออกแบบวิธีการทำงานร่วมกัน
อืม
ในเรื่องของ personality type เป็นต้น
อา
หรืออาจจะเป็นโมเดลในเชิงของการทำงานเชิงจิตวิทยาต่างๆ เช่น พอทำงานร่วมกันภายในองค์กรนะครับ เราอยากที่จะควบคุมได้ ถูกต้องไหมครับ
อืม
ควบคุมคนให้สามารถทำงานได้
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยการควบคุมคนอาจจะไม่ใช่โปรแกรมในลักษณะของการออกคำสั่ง
อืม
หรือออกกฎระเบียบเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเครื่องมือหนึ่งครับที่น่าสนใจเรียกว่าเป็น self determination
อา
ก็คือ ทำให้ทีมของเราอะสามารถควบคุมตัวเองได้
อืม
สามารถสร้างวินัยให้กับตัวเองได้นะครับด้วยกระบวนการทางด้านจิตวิทยา
อืม อา
ซึ่งหัวหน้างานครับสามารถเอาเทคนิคต่างๆเหล่านี้แหละนะครับ ไปออกแบบวิธีการทำงานร่วมกันกับคนอื่นๆได้เช่นกัน
โอ้โฮ น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ
ถ้าฟังแบบเนี้ยแปลว่า วันเนี้ยคุณไม่ต้องเป็นนักจิตวิทยา
ถูกต้อง
แต่คุณก็สามารถอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วก็สามารถหยิบเอาเคล็ดลับนะคะ เอาไปปรับใช้ได้ ถ้าฟังจาก อ่า อาจารย์แบทเนาะก็คือนะคะ
ครับ
เราไม่ใช่แค่บอกว่าจะพัฒนาทีม
อืม ๆ
และคำว่าทีมไม่ได้ apply ได้กับทุกคนนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าใจไปถึงแบบลักษณะวิธีคิด วิธีการทำงานของแต่ละคน
ครับ ครับ
มันจะช่วยให้หัวหน้างานน่ะค่ะ สามารถบริหารจัดการแล้วก็พัฒนาทีมได้ดียิ่งขึ้น
ได้อย่างแน่นอนครับ
อา
แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ก็จะช่วยลดปัญหาการทำงานด้วยครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วครับ
อืม
เวลาที่เรา เรากลับไป recheck ครับ exit interview
ค่ะ
นะครับ หรือไปฟังเสียงที่ของคนส่วนใหญ่เนาะที่มีการลาออกจากงานนะครับ
ค่ะ
แล้วมาดูว่าเออแบบเฮ้ยเหตุผลของคนที่ลาออกจากงานมันเกิดขึ้นจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็มาจากเนี่ยแหละครับ
อืม
ความไม่เข้าใจกันของคน เรื่องของหัวหน้างานลูกน้องไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน เรื่องของวิธีคิดวิธีการทำงานที่มันไม่สอดคล้องกัน
ค่ะ
ซึ่งมันก็วนๆอยู่ในมุมของการทำงานกับคนทั้งนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการลดปัญหาการทำงานต่างๆ
อืม
เหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
หนังสือนี้นะครับก็จะช่วยในมุมการทำความเข้าใจคนและนำไปสู่การออกแบบการทำงานร่วมกันได้
อืม
ที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ ถ้าใครที่บอกว่าก็มันเป็นจิตวิทยาอ่ามันเป็นเรื่องจิตใจ
อืม ค่ะ
จิตมนุษย์ยากแท้หยั่งถึงประมาณนั้นเนาะมันเข้าใจยากไปอีกอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าในแต่ละบทนะครับในแต่ละบทหรือท้ายบทอะไรอย่างเงี้ยผมจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น
เออ แอบส่อง
My Tool ครับ
อืม
My Tool ก็คือกระบวนการหรือวิธีการนั่นเองใช่เป็นกระบวนการหรือวิธีการนั่นเองที่อ่านจบมาแล้วนะครับ
แอบ สปอยล์ <chuckles> ค่ะ อืม
มันจะมีวิธีการง่ายๆครับที่หัวหน้างานน่ะสามารถหยิบจากสิ่งที่อ่านไปเมื่อกี้นี่แหละ มาใช้เป็นกระบวนการหรือเป็นขั้นตอนในการเอาไปใช้ในการทำงานได้เลย
อา
อ่าเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ครับนอกจากเข้าใจ mindset ในเชิงจิตวิทยาแล้ว เรามีวิธีการที่ค่อนข้างชัดเจนครับ และมี My Tool ตรงนี้แหละที่ทุกคนสามารถหยิบเอาไปลองใช้ได้กับทีมของเราครับ
อืม เยี่ยมเลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะ มาจากความเข้าใจของผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ นะคะทั้งในด้านของ
ครับ
อ่า จิตวิทยาด้วย แล้วก็ในด้านของผู้นำในองค์กรด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ
ครับผม
อยากเชียร์มาก ๆ เนื่องจากว่าสามารถหยิบจับเอา My Tool เหล่านี้ไปใช้ได้จริงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ?
อาหาซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อร้านหนังสือชั้นนำเนาะ ซีเอ็ด นายอินนะครับคิโนะคุนิยะและอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเนาะนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นผ่านทางออนไลน์ก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
Shopee หรือว่าเว็บไซต์ตามร้านหนังสือต่างๆครับ
อาโอเค อย่าลืมติดตามนะคะ รู้เท่านี้ชนะใจคนทั้งทีม Psychological Leadership ค่ะ
เป็นหนังสือที่แนะนำครับ